สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ในขณะนี้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อนะครับในคลิปนี้ก็ได้เนาะ อาจารย์กรจังเสียนะครับพี่น้องครับแอดโต นะครับอาจารย์แอดปรีชา แอดพัชมนจังสิละนะครับ และกสิพาพี่น้องมาเบิงอาจารย์ดังสำนักดังท่านนี้เพิ่นว่างวดนี้ ถ้าแม่นแปดห้าห้าแปดมานี่เพิ่นสิงดลงแนวทางเบิดปีว่าซั่น สิเป็นอาจารย์ท่านใดนั้นเดี๋ยวไปเบิงนำกันนะครับพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ที่แดงภาพพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นให้เด่นมาเนาะฟันหาได้พี่น้องเด้อ หาพี่น้องผมนะครับ โอ้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็ ทั้งหาศูนย์ทั้งหาสองเนาะนะครับทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเด้ งวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้เด่นหาพี่น้องมี ตัวเด็ดตัวดีเป็นตาจับใส่กะล่องจับใส่เบิ่งเด้อนะครับสำหรับ ที่อาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นฟันให้งวดนี้ หานะครับพี่น้องครับคันแม่นเพิ่นจับคู่ให้ ที่แดงเห็นก็สิฟ้าวเอามาสู่เบิ่งทันทีพี่น้องผม ตามมาด้วยอันนี้เป็นข้อมูลแนวทางข้างล่างนะครับทั้งชุดเต็มและก็ทั้งที่เพิ่นจ่อให้เนาะของแอดพัชมนพี่น้อง หลักสิบล่างเพิ่นมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดนะครับ หลักหน่วยล่างเพิ่นมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสี่ตามสูตรเพิ่นเนาะ นะครับอันนี้เป็นชุดเต็มเลยพี่น้องเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้าชุดยี่สิบห้าหางแต่ว่าเพิ่นเจาะให้เน้นให้อยู่นะครับพี่น้องครับ เจาะให้ที่สองแปด สองเก้า สามแปด ก็สามเก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่หางนี่แหละนะครับที่เพิ่นเน้นให้เนาะสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของแอด พัชมนนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของแอดโต ก้องฟ้านะครับสำหรับงวดนี้สิบหกสิงหาคม นะครับห้าเจ็ด แปดห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า สามตัวหกห้าเจ็ด และก็หกแปดห้าพี่น้องครับ ห้าเจ็ดแปดห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า หกห้าเจ็ดและก็หกแปดห้านะครับ อันนี้เป็นจุดสามตัวเพิ่นเมื่อกี้นี้นะครับข้อมูลแนวทางของแอด โตก้องฟ้าพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปรีชานะครับสิบหกสิงหาคมวิ่งรูดห้าอู้ อาจารย์ก่อนมังหันเพิ่นกับ ฟันหาคือกันเนาะนะครับอาจารย์แอดปรีชานี่ก็หาคือกันพี่น้องครับ หนึ่งเก้าแปด ศูนย์เก้าห้า เก้าหกสอง ห้าสี่สอง ห้าแปดสาม เก้าห้าหกนะครับ สามตัวเพิ่นงวดนี้เพิ่นจับมาให้หกหางเลยพี่น้องอาจารย์แอดปรีชา สองตัวนี้เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าห้า หกสอง ห้าสอง ห้าหก แปดสาม สี่สอง แล้วก็ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกับขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์ครับ ใบนี้เป็นข้อมูลของอาจารย์สมบัตินะครับเป็นผู้แบ่งปันมาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์เพิ่นว่าเลขไทยสองตัวล่างว่าสั่น แปดสามกับหกสามนี่แหละตรงๆเลยเพิ่นว่านะครับ ร้อยตัวเดียวนี่สามพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัติแปดสามกับหกสามเด้อตัวเดียวนี่สามนะครับข้อมูล ล่างเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นสองตัวบนชุดเต็มของอาจารย์มิตรภานุพงศ์ สิบหกสิงหาคมหกแปดอีกชุดหนึ่งของเพิ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าให้รอตัดว่าซั่น ทั้งเบิดนี้เป็นชุดเต็มอีกสูตรหนึ่งของเพิ่นเนาะนะครับเอา พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์มิตรนี่ก็แคปไว้เด้อนะครับชุดเต็มเพิ่นพี่น้องครับ คันมันเพิ่นตัดให้ที่แดงกสิเฝ้าเอามาสู่เบิ่งทันทีนะครับ ขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ่งใบนี้ซะเถาะเนาะนะครับเพิ่นว่าโลกอยู่คู่ฟ้าผู้เพิ่นแบ่งปันมานั่น นะครับ สิบหกสิงหาคมสามตัว ห้าเก้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด แปดเจ็ดเก้า เก้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ด เอ ซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง หกเจ็ดสองนะครับ สองตัว หกเก้า เก้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เน้นเจ็ดศูนย์นะครับ ที่แดงคือพ่อแต่เก่าขันเป็นเขียนใส่กระดาษล่างนี่มันคิ้วสนอกก็สิว่าก็ได้เนาะนะครับข้อมูลแนวทาง ผู้เพิ่นแบ่งปันมานี่โลกอยู่คู่ฟ้านะครับพี่น้องครับขออนุญาตเว้าสู่ฟังเด้อ อาจารย์เขยโคราชพี่น้องผมนะครับเพิ่นว่ามาบ่มาฮอดมือกะจังทะเบิ่งกันมือออกว่าซั่น หกศูนย์เจ็ดนะครับ สามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็สองตัวนี้ห้าแปดพี่น้องนะครับนี่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เขยโคราชนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับศิษย์บางระจันพี่น้องครับสิบหก ขีดแปดขีดหกแปด สี่ตัวเพิ่นห้าสองแปดเจ็ดเด้อนะครับห้าสองแปดเจ็ดพี่น้องครับ ย้ายสองตัวนำห้าสองห้าแปดห้าเจ็ด สองแปดสองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ คันแม่นพี่น้องสี่จับสามตัวนี้ก็ได้สี่หางตัวนี้พี่น้อง ห้าสองแปดโอ้เหล็กตัวเก่าวังหันเนาะนะครับห้าสองเจ็ด ห้าแปดเจ็ดและก็สองแปดเจ็ดนะครับคันแม่นสิย้ายสามตัวก็ได้ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับศิษย์บางระจันพี่น้องผม ใบนี้เป็นชุดเต็มนะครับสองตัวล่างชุดเต็มของแอดกลมเด้อนะครับพี่น้องผู้เปลี่ยนแฟนคลับ เอฟ ซี ของแอดกลม แคปไว้เด้อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางนะครับของอาจารย์สมัยพานตะศรี พี่น้องผมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสองตัวล่างเด้อนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นข้อมูลสองตัวบนเนาะนะครับเพิ่นเอาล่างขึ้นก่อนแล้วก็จังเอา บนไว้ทั้งหลุมนะครับอาจารย์สมัยสิบหกสิงหาคม พี่น้องครับ แนวทางใบนี้สูงสุดว่างเปล่านะครับผู้เพิ่นแบ่งปันพี่น้อง เพิ่นให้มาเก้าสี่กับเก้าหาเด้อ ขอให้แห้งๆด้วยเทินเพิ่นว่านะครับสิบหกสิงหาคมเนาะ สูงสุดว่างเปล่าเป็นผู้แบ่งปันมาเก้าสี่กับเก้าหาพี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยสองโตนะครับสองโตชุด เต็ม ข้างบนนะครับของอาหยงเด้อนะครับพี่น้องครับ นี่ละนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปดกับเจ็ด แปดพี่น้อง นะครับในนี่ก็เจ็ด แปด แปด เจ็ดนี่ก็มาแรงอยู่เด้ นะครับนี่ก็ได้เนาะ เอาข้อมูลแนวทางของอาหยง ข้อมูลแนวทางของ อาจารย์ต่อนะครับพี่น้องครับเด่นหกกับห้า หก สาม หก สอง ห้า สาม ห้า สอง หนึ่ง ห้า สามแล้วก็ สี่ ห้า สามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์โยธินนะครับเพิ่นเป็นผู้แบ่งปันเนาะ ข้างบนสองเจ็ดสองแปด แปดหนึ่งแปดสอง หนึ่งสองแปด สองสองแปด เจ็ดสองแปดแล้วก็แปดแปดสองเด้อนะครับแปดแปดสองนี่ที่แดงก็คือพอ เลขความฝันลุงติ่งเนาะนะครับลุงติ่งเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปกองสลากไปทดลองหมุนเบิ่งผุนเด้ ลูกปิงปองตกลงมาลูกหนึ่งเปิดออกจังไดจังว่าเป็นเลขแปดสองตัวอยู่ลูกปิงปองลูกนั้นลูกเดียวเพิ่นว่า นะครับหนึ่งในนั้นที่เพิ่นตีกับแปดแปดสองน้ำนี่ล่ะนะครับตรงกันกับที่อาจารย์โยธินเพิ่นแบ่งปันซะเด้ก็สิว่านั่น เลขตรงกันนั้นมีนัยสำคัญเด้อนะครับพี่น้องครับเพิ่นเน้นสองแปดแปดสองกับเจ็ดสองแปดนี่ล่ะ นะครับอาจารย์โยธินข้างบนเพิ่น อันนี้ข้างล่างเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งเก้ากับสามเจ็ดนะครับเพิ่นเน้นหนึ่งเก้าพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเพิ่นว่าผ่าดงดับล่างตรงตรง แปดห้าล่องแปดสามเด้อพี่น้องเด้อแปดห้าล่องแปดสามพี่น้องผมนะครับอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ผ่าดงดับเด้อพี่น้อง นะครับ เอา พาพี่น้องมาปิดท้ายที่นี่นะครับอาจารย์คำว่าฮักมันเฮียถิ่มใสอาจารย์แอดประชาพี่น้องครับ เพิ่นว่าถ้ารัฐบาลออกแปดห้าห้าแปดในงวดนี้นั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิงดลงแนวทางตลอดปีหกแปดว่าซั่นได้เพิ่นโพดเนาะ นะครับนี่ล่ะนะครับที่แดงขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเด้อนะครับอาจารย์เพิ่นว่าจังซี่เด้ นะครับ ก็เป็นเลขที่ บางสำนักก็หักว่าดับเนาะนะครับบางสำนักก็หักว่าเด่นเด้ มาแรงคือกันแปดห้าห้าแปดนี่ก็ได้นะครับเลข ปูทั้งใดบุนะครับแต่ว่าหันมาแรงหลายหม่องหลายบอนนี่ลอตเตอรี่หายากแล้วนะครับสำหรับนี้ก็ได้ นะครับเอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกรูปภาพเด้อนะครับ ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ